กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมข่าวสารข้อมูลเกษตรกรที่ช่อง Nattaya by นัทตี้นะคะ ก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปที่นัตตี้ได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยนะคะ โรงงานน้ำตาลนะคะ คาดฤดูผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ้อยเข้าหีบ เจ็ดสิบ ล้านตัน ลดลงจากปีก่อน หลังประสบปัญหาภัยแล้งที่ผ่านมา เร่งหารือแนวทางบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ เพื่อให้เพียงพอต่อการเพาะปลูกอ้อยในปีต่อไป นายศิรวุฒิ เสี่ยมภักดีนะคะ รองประธานคณะกรรมการบริหารบริษัทไทยซูการ์มิลเลอร์จำกัด เผยว่าผู้ประกอบการโรงงานน้ำตาลทั้ง ห้าสิบแปด โรง ได้จัดสัมมนาเวิร์กช็อปประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดหีบอ้อย ฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คาดจะเปิดหีบอ้อยได้ภายในต้นเดือนธันวานี้ โดยฤดูการผลิตนี้คาดว่าจะมีอ้อยเข้าหีบประมาณ เจ็ดสิบ ล้านตัน ลดจาก เจ็ดสิบห้า ล้านตันในปีก่อน เนื่องจากประสบปัญหาภัยแล้ง ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายเป็นอย่างมากนะคะ การสัมมนาครั้งนี้จะหารือแนวทางจัดการทรัพยากรน้ำโดยการพัฒนาแหล่งน้ำให้เพียงพอต่อการเพาะปลูกอ้อยนะคะ และส่วนกลุ่มอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลจะมุ่งแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้หรือลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยทุกโรงงานจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อตอบสนองนโยบายของภาครัฐที่กำหนดเป้าหมายลดไฟไหม้อ้อยในฤดูเก็บเกี่ยว เหลือไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จึงวางแผนแนวทางในการช่วยเหลือนะคะ ชาวไร่ในการจัดเก็บผลผลิต พร้อมสร้างความมั่นใจให้แก่ชาวไร่คู่สัญญาว่ากำลังผลิตของโรงงานมีเพียงพอในการหีบอ้อยตามกรอบเวลา ทำให้ชาวไร่ไม่ต้องเร่งจัดเก็บผลผลิตโดยวิธีการเผาอ้อยที่ต้องถูกหักเงินค่าอ้อย ซึ่งทำให้รายได้ลดลงนะคะ นอกจากนี้นะคะ อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายยังกำหนดแนวทางในการสร้างมาตรฐานวิชาชีพให้แก่ผู้อยู่ในระบบอุตสาหกรรมโดยให้ ที เอส เอ็ม ซี เป็นองค์กรมีหน้าที่รับรองสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิสาขาวิชาชีพ ในสาขาวิชาชีพเกษตรกร สาขาอาชีพผู้ปฏิบัติงานด้านเพาะปลูกอ้อย เพื่อยกระดับมาตรฐานทางวิชาชีพของบุคลากรฝ่ายไร่ให้มีคุณภาพ รองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายในอนาคต สำหรับวันนี้นัตตี้ก็มีข้อมูลมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเท่านี้นะคะ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง Nattaya by นัตตี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอข่าวสารข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้รับชมในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ